T V Pool Live.
สมรักเผยสาเหตุที่ไม่ขึ้นชก เพราะกลัวรูปร่างคู่ต่อสู้ค่ะ
ผมกลัวฮะ ผมแก่แล้วเลิกมวยไปนานแล้วแหละแต่ต่อยแต่ละครั้งต้องยอมรับว่าไม่ได้ซ้อมคือซ้อมไม่เต็มที่ก็ซ้อมสองสามวันบ้างเราไปชกแล้วมันก็เหนื่อยมันก็เจ็บตัวบ้างครับมันไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วแบบนี้ก็เหมือนกันเฮ้ยไปช่วยหน่อยไปช่วยผมก็โอ้ยเสียครับไม่มีเวลาซ้อมนะผมมีละครมีไปนู่นไปนู่นคิวมันเต็มหมดเลยอ่ะชกก็ชก มันผมตัวเท่านี้เอาไว้เอาตัวใหญ่มาชกผมจังผมแก่แล้วซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมคือตังค์มันไม่ใช่ตังค์เยอะแต่ออกขาโอ้โหหอบตังค์หนีโอ้โหผมหอบว่าสิบล้านเนี่ยก็ตามผมเป็นการช่วยกันไปช่วยมาวงการมวยแต่บางครั้งเนี่ยมันน่าจะช่วยเราบ้างต้องต้องกราบขอโทษแฟนมวยหรือว่าคนที่ดูอยู่นะครับขอโทษทางทีมงานคนจัดด้วยนะฮะถ้าตัวเท่าๆกันเนี่ยผมไม่มีหนีใครอยู่แล้วนะครับทำดีที่สุดแล้วแหละแต่ตอนนี้มันแก่แล้วมันโม้ไม่ได้ครับโม้ไม่ได้ครับใหญ่แล้วก็กลัวแล้วฮะกราบขอโทษนะครับ
ก็อายุเยอะแล้วทำอะไรก็ต้องระมัดระวังมากกว่าแต่ก่อนใช่ไหมคะ